ต่างๆมาวางด้านหน้าเพื่อให้ทุกท่าน ยกเว้นแต่ และงดการราดน้ำลงพื้น
สวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านงด
อ๋อเดี๋ยว
ท่านใดที่ต้องการไลฟ์สดหรือต้องการถ่ายรูปขอความร่วมมือให้ทุกท่านนั่งลงกับพื้นเช่นเดียวกันครับ
อ่า
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือครับ
โอ้โหนี่ฮะมาใส่บาตรแล้วไม่พอมานั่งรอไหว้ด้วยนะฮะนี่คุณครู โอ้อนุโมทนาบุญนะฮะ
ได้เลยครับได้เลย
เขาจะเอาพวงมาลัยไปบูชาป่ะให้เขาไปนะถ้าเขาเอาอะพวงมาลัยอะถามเขาก่อน
หมวกหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องอยู่ต่าง ท่านใดที่มีกระเป๋าสัมภาระ กระเป๋าสะพายกระเป๋าคาดเอว ย่ามให้นำไปไว้ทางด้านหลังครับ สำหรับน้ำดื่มที่นำมาถวายทุกท่านไม่นำธนบัตร ลอตเตอรี่กระเป๋าเงิน จัดวางน้ำเป็นแถวเลยนะครับจัดวางน้ำเป็นแถวให้เป็นแถวเดียวกันนะครับ
อนุโมทนาบุญนะฮะ
เขี่ยเข้าไปเขี่ยออกมานะครับ
โอ้คุณแม่นั่งครับนั่งนะแม่คุณแม่ไม่เป็นไรขาไม่ดีนั่งเลยจ้านั่งอยู่โต๊ะแหละ ตอนนี้เนี่ยท่านเดินออกซุ้มประตูนะฮะด้านในของวัดดอนทรายหรือว่าวัดชัยประชาสรรค์เรียบร้อยนะฮะ
หน้าประตูวัดดอนทรายแล้ว
อย่าลืมมากนะครับ กระเป๋าสะพายนะครับให้ไว้ทางด้านหลังนะครับขอความร่วมมือนะครับ
นิมนต์มานี่ วิ
ที่รอการที่เป็นของหลวงตา
จับไว้นะครับจับไว้จับไว้นะครับ
ระวังคนหล่นนะครับ
โมทนาบุญนะครับทุกท่านนะฮะยามเช้าวันนี้นะครับ นี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงไม่เป็นไรยืนได้ครับยืนได้นั่งไม่ได้ยืนได้ครับไม่เป็นไร นมให้เด็กหน่อย โบ ไอ้โบ เอานมให้เด็กเด็กหน่อยนมมีไหม เนี่ยเอานมให้เด็ก เด็กคนไหนนี่คนนี้นี่คนนี้คนนี้คนนี้เด็กอ้าวให้เด็กเอานมหลวงปู่ไปทาน อ๋อใช่ลืมไปต้องเอาไปนู่นลืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับ
ลืมเลย นี่ฮะ อะไรครับ
อันนี้เอาไปทานได้เลยนะครับ
ลืมอะไรอ่ะ ลืมเอาผ้าออกหน่อยละเอียดเอาผ้านี้
เดี๋ยวใส่รถหกล้อนะเดี๋ยวผมขอเก็บนมก่อน
โทษ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรถหกล้อมาใส่เลย
ขอบคุณมากนะฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมาอำนวยความสะดวก เดี๋ยวผมขออนุญาตเกาะรถตู้เข้าไปก่อนนะ
ทานได้เลยนะครับ
เดินมาเมื่อกี้นี้ประมาณ121 ก้าวครึ่งเนี่ยเมื่อยขาแล้วนะฮะ
ครับน้ำวางไว้เลยครับอยู่มีรถมาเก็บครับ
รับเลยรับนมนะจ้า และนี่ก็นะฮะเหลืออีกประมาณ240 เมตรนะฮะก็อีก1 ก้าวครึ่งก็จะถึงถนนเพชรเกษมแล้วนะฮะ
น้ำเดี๋ยวมีรถมารับนะคะ
หมดลูกศิษย์แล้วนะ <laughs> กำลัง ไม่หมดลูกศิษย์มีเยอะ <laughs> ต้องบอกว่าคนที่มารอกราบไหว้ในถนนด้านในเนี่ยหมดแล้ว
น้ำวางไว้เลยครับ ลูกศิษย์อยู่บานเลย ลูกศิษย์ไม่หมดนะคะ
ลูกศิษย์หมดแล้วเหลือแต่ลูกสัตว์อย่างเดียว <laughs> แหมแล้วภาพนี่ข้างหลังนะฮะ กำลังจะเก็บน้ำนะฮะน้ำก็เดี๋ยวเนี่ยฮะถัดรถตู้ไปก็เป็นรถกระบะของบ่าวถิ่นถิ่นภูไทย แล้วก็เป็นรถของพระใหญ่โอ้โหนี่น้องมุกโบกไม้โบกมือกันใหญ่เลยนึกว่าใครที่ไหน ฮะเดี๋ยวจะไปลงที่บ้านของคุณลุงสนิทเนาะ บ้านคุณลุงสนิทเนี่ยเป็นบ้านที่ รับดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะฮะ80 กว่าคนนะครับในจังหวัดราชบุรี เดี๋ยวก็จะนำน้ำดื่มขนมนมเนยต่างๆนะฮะไปมอบให้ที่บ้านของคุณลุงสนิทนะที่ผู้ป่วยติดเตียงอยู่เนี่ยเพื่อให้ผู้ป่วยติดเตียงได้นำมาใช้นะฮะ ขนมนมเนยเดี๋ยวเอาไปให้ที่นู่นกันนะ1 คันรถ6 ล้อใหญ่ๆพร้อมด้วย1 คันรถกระบะ สิ่งของต่างๆที่หลายคนหลายท่านนำมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านไม่ได้เอาไปไหนนะฮะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่ได้ขนไปขายอย่างที่บางคนก็แหมเอาไปขายกันหรือเปล่าหลายคันรถเลยวันๆไม่ได้มองเลยนะฮะเขาไปแจกกันตรงไหนมั่งนะฮะอ้าวบางทีผมก็ไม่อยากจะมาลงนะครับ ไม่มีเวลาจะมาลงแต่ว่าเราจะมีการตั้งกลุ่มไลน์กันขึ้นมานะฮะซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่จะดึงเอาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยลูกศิษย์ลูกหาต่างๆในคณะติดตามรวมถึงตลอดเส้นทางเนี่ยนะครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับหน่วยงานไหนมูลนิธิไหนนำน้ำดื่มขนมนมเนยไปบริจาคจุดไหน โอ้ยเต็มจอเลยนะตะวิเนี่ย ไปเร็วเลยวิ่งให้ไวเลยนะฮะ หน่วยงานไหนนะที่มาช่วยงานนะฮะตามเส้นทางต่างๆก็จะถูกดึงเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็นำรูปถ่ายต่างๆนะที่ นำไปบริจาคตามจุดต่างๆเนี่ยนะมาลงรูปในกลุ่มไลน์เพื่อให้เป็นหลักฐานนะฮะว่า สิ่งของต่างๆที่หลายคนนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเอาไปไว้วัดไหนเอาไปไว้สถานที่ไหนกันบ้างนะฮะ หลายๆคันรถนะที่ถูกนำไปแต่ละจุดนะฮะ เราก็ มากราบเรียนหลวงปู่ให้ท่านอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะเมื่อท่านอนุโมทนาบุญแล้วก็หลายๆคนที่นำมาถวายท่านก็ได้รับบุญไปแล้วนะฮะ นี่ฮะ
นี่แกเดินถึงหนองกระทุ่มเลยแล้วกำนัน
<laughs> อ๋อนี่กำนันแล้วเนี่ย
นี่กำนันแล้วเนี่ยกำนัน
โอ้ยังหนุ่มอยู่เลยนะฮะพ่อกำนัน เอ่ยชื่อนี่เอ่ยชื่อเมื่อเช้าผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ไม่รู้นะคนไหนอ่ะ
เนี่ยกำนัน
ไอ้ราชบุรีเขาคัดคนกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมหลอกกันทุกคนเลยพวกข้าราชการเนี่ย
นี่สอทอ
อ๋อนี่สท แม่ไม่บอกเมื่อเช้านี้จะเลยขอตังค์ซื้อลิโพแล้วขวดหนึ่งสท
โอ้ได้โถ สอทอใจดีอยู่แล้ว
สทใช้ดิ
ถามดิ
หยอกเล่นหยอกเล่นไม่กินแล้ว
ใจดีใจดี
โอ้ ขอบคุณมากๆเลยฮะนี่น้ำจิตน้ำใจสุดยอด แต่ผมเชื่อว่าใจดีไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่า ดูคนมาทำบุญแน่นศาลาเลยโอ้โหหิ้วกันมาปีกโกงเลย อ้าวเหลือระยะทางอีกประมาณ150 เมตรกับอีก3 ก้าวครึ่งนะฮะจะถึงถนนเพชรเกษมแล้ว ผมนี่เป๊ะเลยระยะทางนี่กะด้วยสายตานะฮะ
นี่เข้าตรงไหนนะราชบุรีเข้าตรงไหน
วันนี้ใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมอย่างเดียวฮะเพชรเกษมไม่เลี้ยวไปบายพาสนะฮะ
โอ้พี่เกษมอย่างเดียว
หลายคนก็แหมตั้งตัวเองเป็นเจ้ากรมข่าวมั่วบอกจะเข้าบายพาส
แม่งบอกไป พาไปอะไร
โอ้โหต้องบอกว่าทำให้ประชาชนชาวราชบุรีเนี่ยเขาแตกตื่นกันหมด เอาวางเอาวางอย่าเอาวางไว้เอาวางอย่า ถือถุงอย่างเดียวนั่นแหละเดี๋ยวท่านแตะก็รับประเคนแล้วนะฮะ นี่ฮะ ถอดหมวกเลยคุณแม่ถอดหมวกเอาเป่าไว้ข้างหลังกระเป๋า เป่าไว้ข้างหลังหน่อย นี่ฮะในเส้นทางนะฮะก็มีเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะทั้ง ปฐมบรมราชานุสรณ์รวมทั้งประชานุกูลนะฮะแล้วก็เจ้าที่ฝ่ายป้องกันนะฮะ มาอำนวยความสะดวกในพื้นที่นะฮะ แบงค์คุยยาวเลยแบงค์คุยยาวเลยแบงค์คุยข้างหน้าเจเลยแบงค์ ไปคุยยาวไว้ก่อนเลย รถนำขบวนนะครับขออนุญาตนำไป สักประมาณ300 เมตรนะครับ รถนำขบวนขออนุญาตเดินหน้าไปอีกสัก หน่อยนะครับเว้นระยะห่างสัก300 เมตรนะครับ300-400 เมตรขอบคุณครับ ท่านดูหลักกิโลนะฮะตอนนี้ โมทนาบุญกับทุกท่านที่มาติด นั่งรอกราบไหว้ขอพรฮะนี่โอ้โหนักเรียนนัก แม่ฮะเจ้าหนูน้อยนี่แชะนะฮะภาพจากทั่วไทยนิวไปดึงกันได้เลยนะฮะ ยกถวายสองมือเลยนะครับอนุโมทนาสาธุนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ โมทนาบุญด้วยนะครับ ยกได้ยกเลยครับ ยกเลยครับเอาแพ็คนี้ด้วยพี่เอาแพ็คนี้ติดกันด้วยแพ็คหน้าติดกันด้วยติดกัน ติดกันนะฮะ เสวิก็ช่วย สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามรับชมนะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวเอ้าฝากช่วยกันแชร์หน่อย ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ ออกจากวัดดอนทรายมาประมาณ1 กิโลเมตรเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าร้านอาหารนะฮะเป็นร้านส้มตำปลาเขื่อนไก่ย่างเขาสวนกวาง สาขาราชบุรีนะฮะอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขานะแต่ว่าก็อ่านให้ฟังเฉยๆว่าถึงไหนอย่างไรนะฮะ ไม่ได้ฮะ แม่คุณพี่เขาเคาะใหญ่เลยนะฮะจะบอกหลวงตาเจิมรถให้หน่อยแม่มีใช้พระด้วยไม่ได้นะฮะ ท่านเดินธุดงค์นะฮะ มารอกราบไหว้ขอพรได้อย่างเดียวนะ อนุโมทนาสาธุนะฮะหลายคนก็ นะฮะนำน้ำดื่มมา ถวายกันเยอะแยะมากมายจริงๆนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยด้วยนะฮะวันนี้ได้กำลังหลักนะฮะ กำลังหลักเลยนะฮะจากรถ6 ล้อใหญ่นะฮะของป๋าสุพรนะครับทีมพระใหญ่ภูเก็ต ส่งรถ6 ล้อมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาบุญชื่นนะจำนวน 2 คันนะฮะ น้ำหมุกน้ำมันเนี่ยป๋าสุพรบอกหมดเท่าไหร่ไม่ว่านะฮะถึงนครพนมขอให้ได้อุปถากอุปถัมภ์นะรับใช้หลวงตาบุญชื่นเท่านั้นพอ ส่งกำลัง จิตอาสามาช่วยด้วย 5-6 คนนะครับแล้วก็รถ2แถวใหญ่เนี่ย2 คันนะฮะจากป๋าสุพรพระใหญ่ จังหวัดภูเก็ตนะฮะ น้ำหมุกน้ำมันนี่วันหนึ่งเติมกันเยอะนะป๋าสุพรบอกวันละ 2,000 บอกไม่อั้นน้ำมันไม่อั้นเลย ไม่เปิดรับบริจาคด้วยแล้วอย่านำมาบริจาคให้นะในขบวนไม่ได้เลย ไม่ต้องมานะว่าเอ้ยมาถวายหลวงตาบุญชื่นหลวงตาบุญชื่นไม่รับเงินจะมาฝากลูกศิษย์ไม่ได้นะฮะลูกศิษย์ก็ไม่รับนะฮะ ทุกคนนี่นะฮะที่มาเดินติดตามเนี่ยต้องเป็นจิตอาสาแล้วก็ไม่มาหวังหาผลประโยชน์นะฮะน้ำหมูกน้ำมันต้องเติมเอง นะฮะรถผมก็3 วันถังเหมือนกันนะฮะรถตู้นี่ก็เหมือนกัน3 วันถังนะฮะ เพราะว่าเราใช้เกียร์หนึ่งกันอย่างเดียวนะเราต้องขับรถเดินตามหลวงตาบุญชื่น บางคนบอกโอ้โหฉันขับรถน้ำมันถังหนึ่งขับได้ยันนี่เลยกรุงเทพเลยกรุงเทพไป2 รอบนะจากราชบุรี3 รอบไม่หมด นะแต่นี่ฮะมาขับตามหลวงตาบุญชื่นใช้เกียร์หนึ่งอย่างเดียวนะถังหนึ่งนี่ไม่ต้องห่วง3 วันไม่เหลือแล้ว เอาฝากประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ใช้เส้นทาง
รถตู้หัวหินจากหัวหินถึงเพชรบุรี
เรียบร้อยหนึ่งถัง ถังละ
1,600 กว่า
โอ้ไม่เหลือนะฮะ เพราะว่าเราใช้เกียร์หนึ่งอย่างเดียวเนาะ